ไททันนะครับ มิตซูไททันตัวนี้เป็นรถใหม่นะครับ เป็นรถใหม่มาจากศูนย์เนาะ ตอนที่ไปรับรถมาก็คือเป็นรถโหลดเตี้ยนะครับ แล้วก็มี FC นะครับ ไปซื้อรถป้ายแดงมาพร้อมจัดทรงมาให้เรียบร้อยก็คือว่าเขาโหลดมาให้ แต่พอมาขับใช้งานแล้วบอกว่าไม่ถูกใจนะครับ ไม่ถูกใจอยากจะให้มัน สูงขึ้นเหมือนรถ standard นะครับ ทีนี้นะครับ รถมิตซูนะครับ FC นะรถมิตซูนะครับ เวลาโหลดเขาตัดสปริงมาครับเห็นไหมครับ ธรรมดาสปริงแต่ยาวถึงนี่เลยครับ ยาวถึงนี่เลย ในเมื่อเขาตัดสปริงมาปุ๊บมันก็จะสั้นลงทำให้รถมันเตี้ยลงครับ ทีนี้เวลาเราจะคืนเดิมนะ FC ครับ เวลาเราจะคืนเดิมเราก็ต้อง เปลี่ยนสปริงใหม่นะครับ แต่ถ้าเราจะใส่ก้อนนะครับ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเปลี่ยนสปริงใหม่มันจบกว่าดีกว่านะครับ คราวนี้ก็ได้มาทำคืนเดิมนะครับ ใครที่ใช้รถวีโก้ดีแม็กมิตซูเนาะ ที่ซื้อมาป้ายแดงแล้วทีนี้เขาจัดทรงมาจากศูนย์ไม่ถูกใจ อยากจะเปลี่ยนทรงใหม่ก็มาเลยครับที่ร้านจันเซอร์วิสนะครับ อันนี้ก็คือจัดทรงนะครับ แล้วก็ข้างหลังครับข้างหลัง ตัวนี้ใส่ก้อนโหลดมา3 นิ้วครับพี่น้องนะก็จะจัดทรงใหม่เป็นก้อนโหลด2 นิ้วแล้วก็ การกระแทกนี้เอาออกนิดนึงนะครับเพราะมันค้ำมันยันนะครับ การจัดทรงนะครับ มันก็ต้องดูด้วยว่ากระแทกไหมค้ำไหมยันไหม กระด้างไหมนะครับ นอกจากอันนี้แล้วครับ เราก็จะมาดูนี่ครับ มาดูว่าความเรียบร้อยแต่ละงานนะครับนี่ดูนี่ครับดูนี่ FC ครับ นั่นนี้มันโผล่มาข้างล่าง นั่นมันยาวเกินนะครับ เดี๋ยวทางจันเซอร์วิสก็จะแก้ไขให้ใหม่ทำใหม่นะครับ แล้วก็นี่คือล้อเดิมครับล้อเดิมที่
ไปชวนน้ำเวลาเรียวไป
จัดทรงมาจากรถป้ายแดง
ไปชวนน้ำเวลาขั้นคะแนนเรียวไปเสร็จแล้ว
แล้วก็ส่วนล้อตัวนี้ครับล้อตัวนี้เป็นล้อใหม่ที่เราจะใส่ให้ FC ไปนะครับ เป็นล้อใหม่ป้ายแดงนะครับ ล้อป้ายแดงใครอยากได้ก็มาเลยครับร้านจันเซอร์วิสครับเปลี่ยนล้อป้ายแดงเสร็จปุ๊บจัดทรงตัวอย่างมาจบที่นี่ที่เดียวนะครับ แล้วก็มีคันนึงครับที่จัดทรงอยู่ครับ ก็คันนี้ครับคันนี้เป็นรถดีแม็กนะครับ ช่างวีวันนี้จัดทรง 3-4 คันเลยนะ
ครับผม
คันแรกช่างวีทำเสร็จไปแล้ว
เสร็จไปแล้ว
แล้วคันหลังช่างวีทำไง
กำลังโหลด
ไม่ใช่คันหลังอะ
คันหลังเก่า
<laughs> แมนใช่ป่ะ อุ้ยแต่ว่าเจ้าของเราบอกว่างานอย่างนี้เลย สุดยอด ทำเสร็จไปแล้ว
เสร็จไปแล้ว
นี่ยังไม่เที่ยงเลยนะ
ยังไม่เที่ยงเลยทำคนเดียวด้วยนะ
จริงนะ ทำคนเดียว ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปอ่ะทำทั้งหน้าทั้งหลังวันเดียวไม่เสร็จ
ใช่
แต่เนี่ยช่างสุดยอดจริงๆทั้งหน้าหลังทำหมด
ทั้งหน้าทั้งหลัง ยังไม่ถึงเที่ยงเลย
ไปถึงเที่ยงเลยเสร็จแล้วโอ้โหสุดยอด ครับเดี๋ยววันไหนช่างวีไปเปิดร้านเองก็อย่าลืมไปอุดหนุนช่างวีเด้อ
ครับผมครับผม
นี่แหละ ไม่นานครับเดี๋ยว
ไม่นาน
จากเป็นช่างธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งมันน่าจะเป็นเถ้าแก่แล้วเป็นอาเซียวีแล้ว เขาเรียกว่าเสียวีครับเสียวี
รอโอกาสดู
มีโอกาสแน่นอน
มีโอกาสไป
การนะไปวันไหน เมื่อก่อนเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็ของการใช่ไหมเพราะว่าอันนี้มันเปลี่ยนไม่ยาก
คันนี้ก็จะใส่กล่องโหลดครับใส่กล่องโหลด2 นิ้วนะครับ แล้วข้างหน้าครับ ข้างหน้าช่างก็เดี๋ยวเราไปเอาอุปกรณ์โหลดปะ ฮะ ไปเอาก่อนไม่ได้ถ้ามันไม่มีเราจะได้รู้ ไปข้างในเอาอุปกรณ์โหลด อ๋อคันนี้เปลี่ยนสายยืดป่ะ เนี่ยสายยืด กับผ้าใบเบรก <laughs>
มาคันแรกเลย10 โมงยังไม่ได้ออกจากนี่เลย11 โมงแล้วนะ
มาคันแรกได้เลข9เนี่ย อ๋อได้คันที่6แต่ก็ทำหลายอย่างครับพี่น้อง ทั้งสายพานทั้งแม็กทั้งยางนะครับแต่เราก็ให้คิวตั้งศูนย์ไปรอแล้วครับ ได้คิวตั้งศูนย์ได้คิวทำงานแล้ว คืออย่างน้อยเราก็ทำเรื่อยๆ มันเดี๋ยวมันก็เสร็จเองนะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จนะครับ อันนี้เป็นสายพานแอร์นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสายพานไดชาร์จสายพานหน้าเครื่องนะครับ ตัวนี้เขาเอามาให้2ตัวเอามาให้ FC นะครับเลือกเอาว่าจะเอาตัวไหนครับ แต่ยี่ห้อนี้ดีมากครับพี่น้องนี่ยี่ห้อนี้ดี เดี๋ยวช่างจันก็จะเลือกของดีๆให้ FC ไปนะครับ เดี๋ยวช่างจันไปจัดของให้ช่างเขาก่อนเนาะว่าแต่ละคันจะใช้อะไรนะครับเดี๋ยวทำงานก่อนนะสวัสดีครับ